สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะผมโอดิตนะครับ ก็มาดูการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมสดเทศบาล1เนาะเปลี่ยนเป็นศูนย์อาหาร อันนี้กำลังสร้างไปโอ้โหน่าจะ 65% แล้วท่านผู้ชมนะครับ ตรงกลางนี้อย่างที่ผมบอกครับเป็นที่ตั้งโต๊ะรวมนะครับ ส่วนบูธอาหารเนี่ย ก็จะ สองข้างเลยครับบูธอาหารสองข้างเห็นไหมครับ แต่ละห้องอะกว้าง3ลึก4นะครับ แล้วซอยเป็น2ก็คือทางเข้ากับที่ไว้เชลฟ์ทำอาหารนะครับเป็นบูธ นะครับ ไล่ดูแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างละ10นะครับ ข้างละ10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างละ10ก็จะเป็นบูธอาหารนะครับข้างละ10ก็20อะเนาะประมาณนี้นะโดยประมาณนะ ส่วนนี้ที่เราเห็นที่สร้างใหม่เนี่ยเป็นพวกซ่อมครับซ่อมรองเท้าซ่อมผ้านะครับก็มี1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6ล็อกก็6ล้านพอดีครับ6ล้าน มีช่างซ่อมรองเท้า2ล้านนะครับแล้วก็ช่างเย็บผ้า4ล้านเนาะ ซึ่งเขาสละสิทธิ์ไปล้านหนึ่งเนื่องจากเขาเสียชีวิตนะครับ เขาก็เลยไม่ทำต่อนะครับก็จะว่าง1อัน นะครับ ช่องเล็กๆนั่นเป็นช่องที่จะทางเข้าด้านหลังครับติดกับห้องน้ำนะครับ ช่องเล็กๆนั่น พาไปดูช่องเล็กๆ เห็นไหมครับช่องเล็กๆเนี่ยจะเป็นทางเข้า มันจะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแล้วก็มีทางเข้าติดกับทางนี้ด้วยครับเห็นไหมนี่ทางเข้าทางไปทะลุบาจาเก่า นะทางนี้จะทะลุออกไปทางช่องเดิมนะครับซึ่งจะไปโผล่ทางรถไฟนะ ทางรถไฟได้นะครับ ก็คือเข้าทางนี้ได้ด้วยเข้าได้ทั้งหมด4ทิศนะครับ4ทิศ แล้วก็ทางเข้าทิศตะวันออกครับก็คือช่องนี้นะครับทางเข้าทิศตะวันออกเข้าช่องนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทางเข้านี่กว้างประมาณ3นะครับ3เมตร ซึ่งศูนย์อาหารก็น่าจะแล้วเสร็จ ภายในสิ้นปีนี้นะครับ โล่งกว้างสูงถ้าเป็นซ่อมจะไม่มีเชลฟ์นะครับจะกว้างนะครับเป็นร้านซ่อม <coughs> จะหันหน้าออกนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ สวยมากครับนับไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8เอ้า เห็นนะครับ8มันจะมีตรงนี้ว่างอยู่อ่ะ8นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนอะไรนะตรงนี้นะครับเป็นโซนกว้างโล่งว่างนะครับเนี่ย เอาด้านนี้มี8นะครับด้านนี้มี10นะครับเนี่ย นับนะครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอางงเลยข้างนี้มี9เพราะว่าแบ่งให้ห้องน้ำไปใช่ไหมเป็นทางเข้าไปสรุปด้านนี้มี9ครับเนี่ยด้านนี้มี9บูธ นะครับ อันนั้นมี9บูธเนาะ ส่วนทางนี้อย่างที่บอกครับ2 4 6 8 8บูธ มี8บูธอีกไม่นานก็เสร็จใช่ไหม <laughs> ช่างบอกไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วแต่สถานการณ์ ช่างอะไรคำอะไรไม่ได้เนาะบางทีฝนตกแดดออกอะไรมันต้องดูด้วยนะ อ่ะก็ตามนี้นะครับฝั่งนี้9บูธนะครับ ฝั่งนี้8บูธนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูร้านอาหารเดี๋ยวพาทางเข้า พาไปดูนะอ่ะทีนี้ เราจะมาดูรายละเอียดภายในกันก่อนสำหรับร้านอาหารเนาะ เดี๋ยวดูที่มีเชลฟ์ไหมอ้าวนี่อันนี้ ก็คือทางเข้านี่ครับทางเข้าจะเข้าไปทำอาหารส่วนนี้เป็นเชลฟ์ทำอาหารนะครับ แล้วก็เข้าทางนี้นะครับจากนั้นพอเข้ามาแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีท่อบำบัดอยู่2อันนะครับ แล้วก็มีซิงค์ให้ล้างของ เนี่ยเป็นซิงค์ล้างของนะครับ สำหรับร้านอาหารนะครับส่วนเตาก็จะอยู่ด้านนี้ครับนี่ครับแล้วก็จะมีที่ดูดอากาศขึ้นไปข้างบนนะครับเตาอยู่ด้านซ้ายนะฮะเห็นไหมฝั่งซ้ายนี่คือเตานะครับทำอาหารเสร็จก็วางตรงนี้ครับแล้วก็ทางนี้ทางออก โอเคเนาะสำหรับบูธอาหารนะครับ คราวนี้ <coughs> เดี๋ยว ผมพาไปดู โซนข้าวสารบ้าง พาไปดูโซนข้าวสารนะครับ โซนข้าวสารอันนี้โซนที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะโซนซ่อมเนาะเนี่ยคือซ่อมผ้าซ่อมรองเท้านะครับ ไปดูโซนข้าวสารอาหารแห้งนะครับคือจะมีร้านข้าวสารอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยว1 2 3 4 5 6ประมาณ7ล้านเนาะสำหรับข้าวสารนะประมาณ7ล้านนะครับแต่ผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ร้านขายของชำเนี่ยอีก3ล้านนะครับ <coughs> เราไปดูซิว่า รวมแล้ว10ล้านใช่ไหมทั้งร้านขายของชำ3ล้าน แล้วก็ร้านขายข้าวสารอีกประมาณ7ล้านเนาะน่าจะประมาณ10ล้านแหละผมจำไม่ผิดนะครับ <coughs> เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นฟุตบาทขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่ผมกำลังเดินอยู่นี่นะจะเป็นฟุตบาทโค้งขนาดใหญ่นะในขอบฟุตบาทอยู่ข้างหน้านะครับ เอาแล้วครับนี่ครับคือโซน ที่จะเป็น อาหาร แห้ง เช่นของชำร้านของชำนะประมาณ3ล้านนะครับตรงนี้จะต้องจับฉลากหมดนะครับไม่มาเลือกไม่ได้นะครับ น่าจะกว้างอยู่ประมาณ3เท่ากันแต่จะลึกแค่3ครับไม่ลึก4ละลึกแค่3นะครับทำไมถึงลึก3ทำไมไม่ลึก4เท่าอันนู้น เพราะว่าร้านขายของชำกับข้าวสารจะได้ฟุตบาทด้วยครับเนี่ยจะได้พื้นที่ของฟุตบาทในวางของด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยครับขายข้าวสารยาวเลยนะครับ ขายของชำนะของชำ3ล้านใช่ไหมนับไป1 2 3 3ล้านครับข้าวสาร7ล้าน1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ้ย8ครับ8ล็อกพูดผิด 8ล็อกทางเข้าล็อกหนึ่ง ครับไล่ไป ข้าวสารก็จะมีประมาณ7ล้านอาจจะมีบูธเพิ่มเติมมาสักบูธหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขาคงไม่ทำล็อกเต็มพอดีนะครับมันจะต้องเผื่อให้คนอื่นมาประมูลมั่งนะครับนี่เป็นทางเข้าแบบเมื่อกี้นะทางเข้าไปในศูนย์อาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านข้าวสารอย่างที่ผมบอกนะครับ โซนร้านข้าวสารเนี่ยมีประมาณ7ล้านรวมกับร้านขายของชำอีก3ล้านก็เป็น10ล้านเนาะประมาณนะอาจจะบวกลบไม่เกิน1นะครับ บวกลบไม่เกิน1คราวนี้ ตรงนี้ต้องจับฉลากนะครับ ข้าวสารจับฉลากข้าวสารนะครับ ร้านของชำจับฉลากร้านของชำนะครับไม่สามารถจะอยู่ที่เดิมได้นะครับ เพราะงั้นทะเลาะกันตายห่าเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมันจะไม่สลับกันนะ มันจะไม่สลับกัน มันจะเป็นโซนของใครของมันนะครับ คราวนี้แหละไอ้คำว่าโซนของใครของมันเนี่ยถ้าร้านขายของชำติดกัน3ร้านเนี่ยโอ้โห มันจะยังไงครับท่านผู้ชม เพราะตรงนี้มีเซเว่นล้อมอยู่2ที่นะครับ ห่างไม่เกิน300เมตรมีเซเว่นล้อมอยู่2ที่ สถานีรถไฟกับตลาดนะครับเพราะฉะนั้นร้านขายของชำเนี่ย แหม จะต้องกำหนดพื้นที่ให้ดีนะครับตรงไหนวางตู้เย็นตรงไหนวางอะไรเพราะขายของชำมันเยอะเนาะ ของมันเยอะขายข้าวสารเช่นกันครับข้าวสารก็ต้องเยอะก็ต้องจัดพื้นที่ให้ดีแต่อย่าลืมนะเขาให้ฟุตบาทด้วยนะ คุณมีฟุตบาทเป็นของคุณเองด้วยมันก็วางออกมาข้างนอกได้หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการใช้พื้นที่ในการจับฉลากเนี่ยจะจับแบบไหนนะสำหรับโซนข้าวสารกับโซนอาหารแห้งเนี่ย อาจจะจับสลับกันไปหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือตลาดสดเทศบาลหนึ่งที่จะแปลงเปลี่ยนเป็นศูนย์อาหาร ของ เทศบาลศูนย์แรกเลย ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งหลังคาจะสูงเท่ากับตึก4ชั้น คือท่านผู้ชมเห็นไหมเสานู่นนะมันไม่ใช่ทำไปอีกอันจะมีร้านนะไม่ใช่นะคือ เสาเนี่ยเพื่อจะไปติดกับหลังคาที่สูงเท่ากับตึกนู่นนะครับ ซึ่งเป็นหลังคาที่สูงมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าร้านค้าแต่ละร้านที่เข้ามาขายเนี่ย เขาจะให้ ผู้เข้าเดิมก่อนนะครับผู้เช่าเดิมมีสิทธิ์ก่อนใช่ไหมซึ่งผู้เช่าเดิมเนี่ยขายอาหารเนี่ยมีอยู่แค่3เจ้าเองท่านผู้ชม3เจ้าซึ่งทางเนี้ย มีแค่8ใช่ไหมถ้า3เจ้าก็เหลือตั้ง5ล็อก ทางนี้อีก9ล็อกโอ้โห9บวก5เป็น14ครับว่าง14ล็อกท่านผู้ชม ร้านขายอาหารเอ้ยมี4ร้านพูดผิดร้านขายอาหารมี4ร้านครับใน ตลาดหนึ่งชื่อเดิมนะมี4ร้านเพราะฉะนั้น บูธมันจะว่างอยู่ประมาณ15บูธนะครับ ก็ต้องมีการประมูลกันละเนาะ15บูธอย่าลืมนะครับที่นี่ใช้ส่วนกลางเป็นหลักก็คือจานชามช้อนคุณไม่ต้องมานะครับ ก็จะมีส่วนกลางให้นะครับจานชามช้อนนะเพราะฉะนั้นทุกร้านค้าจะต้องจ่ายค่าส่วนกลางนะครับ เพื่อให้พนักงานของเขาเนี่ยมาทำความสะอาดจานชามช้อนให้เรานะครับคุณก็แค่มีร้านมาครับมีหม้อทำอาหารมีวัสดุ มีเครื่องครัวของคุณนะแค่นั้นนะครับส่วนจานชามช้อนไม่ต้องนะครับ มันจะมีค่าส่วนกลางนะครับส่วนห้องน้ำจะมีการประมูลท่านผู้ชมนะใครสนใจประมูลห้องน้ำได้นะกินยาวนะห้องน้ำเนี่ยผมตีให้นะไม่ต่ำกว่า300,000การประมูลห้องน้ำนะ ไม่ต่ำกว่า300,000แน่ครับใครมีทุนก็มาครับเอาห้องน้ำไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมว่าผมน่าจะ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชม ให้เห็นเรื่อยๆกับการ พัฒนาการสร้างนะครับไปลำดับไปเนาะว่าเขาไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ผมโอดีก็ต้องลาไปก่อนนะครับคอยติดตามนะว่าศูนย์อาหารของเราศูนย์แรกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะโดยเทศบาลเนี่ยจะทำออกมาดีมากน้อยแค่ไหนครับจะเทียบเท่ากับตลาดเซฟวันได้ไหมเนี่ย <laughs> อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปแล้วคอยติดตามนะครับบายครับผม